พี่ไอซ์ครับตอนที่เวลาพี่ไอซ์เล่นคอนเสิร์ตแบบว่าพี่ไอซ์ออกสเต็ปแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคยเกิดผิดพลาดแบบว่ามีแบบว่าเป้าขาดหรือกางเกงแบบเฮ้ยเห็นกกนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
เราว่ามันเกิดขึ้นกับนักร้องทุกคนนะ
เออ
มีมีเราเคยเราเคยจะต้องเอ่อร้องเพลงครั้งหนึ่งที่ต่างจังหวัด แล้วก็เราจะต้องเปิดตัวด้วยการตีลังกาออกมาอ่ามันมันไม่ใช่เพลงเราเป็นเพลงของน้องก๊อฟน้องไม้เพลง Bounce
อ่า
เราต้องตีลังกาออกมาแล้วก็ออกมาร้องเพลง มันก็ขาดแวบ
ไม่ออกมาเลย
ตั้งแต่เพลงแรกแล้วผมร้องสี่เพลงอะตั้งแต่เพลงแรกคือแบบหลุดมาอยู่ตรงเนี้ย
เออ ครับ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ย เอ่อโชคไม่เข้าข้างปกติเป็นคนใส่บ็อกเซอร์ตลอดเวลาแต่ว่าวันนั้นไม่ได้ใส่ใส่
อืมครับ เอา
กางเกงในเพียวๆเลยนะครับ
แล้วเป็นแฟนเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ยืนร้องเพลงเย็นๆไปนะครับ
เออ
ช่วงนั้นพอดีช่วงนั้นมันหลายปีก่อนยังไม่มีเพลงคันหูนะครับ
เออครับ อ๋อ
ถ้ามีก็คงจะนึกถึงเพลงนั้นเบาๆว่าเออลมลมมันเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับมีวิธีการแบบยังไงบ้างเฮ้ยเราเรารู้ว่ามันแควกออกมาแล้วอย่างงี้
คือน้องข้างล่างเนี่ยเขาต้องเห็นแน่นอนว่ามันแควกไปแล้วใช่ไหมครับ
เออ
เราก็พยายามยืนอยู่นิ่งๆไม่อะไรเพราะหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงช้า
อืม
เราก็ร้องเพลงช้าไปแล้วก็ยืนนิ่งๆไป
ครับ
มันก็ รัศมีของการแหกนะมันก็ไม่เยอะมากอะไรเงี้ย
เออแล้วพี่ไอมีวิธีการแก้ไขสถานการณ์ยังไงแบบเฮ้ยมันเนียนไม่คนรู้ว่าเอ้ยเราไม่ได้เป้าแตกนะอะไรอย่างงี้
เราต้องไม่สนใจมัน เราต้องไม่สนใจมัน เราต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้ส่วนที่เห็นก็เห็นไป ไอ้ส่วนที่ยังไม่เห็นเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อครับ
เพราะเขาต้องมองหน้า
เออแล้วโดยส่วนตัวแล้วพี่ไอนี่เคยเจอแบบว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบว่ากี่ครั้งบ้างครับ
ใช่ไหม ถ้าหลักๆเลยเนี่ยครั้งเดียวนะจะแบบแวกหนักๆเลยเนี่ย
จำได้
แต่ว่าถ้ามีแบบลืมรูดซิปบ้างอะไรบ้างก็ประปราย
เออ แล้วเพื่อนๆของพี่ไอนี่เคยแบบว่ามีแบบเหตุการณ์นี้เหมือนเราไหมครับ
มีมีแบบว่ามีคนหนึ่งเราเราแบบเอ่อเต้นเต้นเต้นอยู่แล้วก็แบบว่าแควกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออช่วยเมาช่วยเมา เออ
ก็คือพี่ป๊อปแคลอรี่บาบาในคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
เต้นเต้นอยู่แล้วแควกไปเลยแต่ว่าไม่ได้แควกที่ตัวนะครับ
ครับ
แควกที่เข่าเข่าฉีกมาอย่างงี้
เออ
โชว์เนื้อขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยากให้พี่ไอช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดเกิดสถานการณ์อย่างนี้อีกจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงเพื่อไม่ให้แบบว่าเป้าขาดอีกอะครับ
ถ้าเกิดสถานการณ์เป้าขาดกลางเวทีอีกแนะนำยังไงนะครับ
เออ
ก็แนะนำว่าให้ show must go on ครับร้องต่อให้จบแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
เออ เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จบโชว์แล้วถ้าเรา ไม่ต้องสนใจมันนะครับ
แล้วอายไหมครับถ้าสมมติจริงๆแบบเฮ้ยคนเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยชี้ชี้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเขวไหม
ก็คงอายเบาๆ
<laughs>